มอบผ้าห่มกันหนาวและไข่ไก่ให้ผู้สูงอายุหมู่บ้านตะเข็บชายแดน อุทยานนาควัตรบวงสรวงไอ้ไข่นาควัตรเปิดทรัพย์รับโชคเสริมบารมี ราชภัฏอุบลก้าวไกลสู่ MICE University ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี
สนับสนุนโดย ปุ๋ยขยันเต็มแรงทุกเม็ดต้องปุ๋ยตรามงกุฎ
สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ สโมสรไลออนชยางกูล พร้อมคณะตัวแทนนักศึกษา ความสัมพันธ์ ผู้บริหาร กองทัพภาคที่สอง รุ่นที่สอง และทหารจากสังกัดรหกพันสาม มอบผ้าห่มกันหนาวและไข่ไก่ ให้ผู้สูงอายุหมู่บ้านตามแนวตะเข็บชายแดน ที่ลานหน้าโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บรรจบพันธ์บ้านปากลา บ้านปากลาหมู่ห้า ตำบลนาโพกลาง นางสาวธนชนกสุริยเดชสกุล นายกสโมสรไลออนชยางกูล พร้อมคณะประกอบด้วย นักศึกษาความสัมพันธ์ ผู้บริหารกองทัพภาคที่สอง รุ่นสอง กองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่หก รหกพันสาม มทบสองสอง ร่วมกันจัดกิจกรรมปันน้ำใจต้านภัยหนาว มอบผ้าห่มให้แก่ผู้สูงอายุบ้านปากลา ตำบลนาโพกลาง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี จำนวน ห้าสิบสอง ผืน เพื่อคลายความหนาวเย็นในช่วงหน้าหนาว นอกจากนี้ยังได้มอบไข่ไก่ให้คนละหนึ่งถาด เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ทางด้านนางสาวธนชนกสุริยเดชสกุลกล่าวว่า วันนี้ทางสโมสรไลออนชยางกูล เมืองอุบลราชธานี ซึ่งเป็นองค์กรการกุศลที่จัดตั้งขึ้นโดยไม่แสวงหาผลประโยชน์ มีสมาชิกอยู่ทั่วโลก ร่วมกับกองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่หก มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง ได้เดินทางมาแบ่งปันน้ำใจ ให้กับผู้สูงอายุบ้านปากลา ตำบลนาโพกลาง อำเภอโขงเจียม ซึ่งถือว่าชนบทที่อยู่ห่างไกลพื้นที่ติดแม่น้ำโขงและเชิงเขาซึ่งหน้าหนาวจะมีอากาศที่หนาวเย็น วันนี้จึงได้นำไข่ไก่จำนวน ห้าสิบสอง ถาด และผ้าห่มกันหนาวจำนวน ห้าสิบสอง ผืน ทางด้านอุทยานนาควัตรโดยอาจารย์เติ้ลตะวันหมอดูเศรษฐี จัดพิธีบวงสรวงไอ้ไข่นาควัตรเปิดทรัพย์รับโชคเสริมบารมี ที่อุทยานนาควัตรบ้านหนองบ่อ ตำบลหนองบ่อ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี อาจารย์เติ้ลตะวันหมอดูเศรษฐีจัดพิธีบวงสรวงไอ้ไข่นาควัตรเปิดทรัพย์ อาจารย์ต่อเข็มนาคราช อาจารย์โน้ตชิสนุ และเหล่าลูกศิษย์ที่มาร่วมทำบุญบารมีภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อโควิด
ให้กับท่านอาจารย์
สิบเก้า
ห้าดอกนะครับ
ผู้ที่มาร่วมพิธีจะต้องสวมหน้ากากอนามัยและล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ หลังจากเสร็จสิ้นพิธีบวงสรวงไอ้ไข่นาควัตรแล้วจะเป็นการรำถวายบูชาสองชุด คือรำชุดมโนราและชุดถวายฟ้อน นาคจอมกษัตริย์เก้านาคา โดยน้องนุ่นธิดาพรสายรัก หมอลำซิ่งสาวชื่อดัง และปิดท้ายด้วยการจุดประทัดถวายไอ้ไข่นาควัตร สำหรับอุทยานนาควัตรอุบลราชธานีเป็นที่ประทับแห่งองค์นาคราช ตั้งอยู่บนเนื้อที่สองไร่ประกอบไปด้วยลานเรืองแสง ที่ได้แนวคิดและแรงบันดาลใจมาจากลานกัลปพฤกษ์เรืองแสง วัดสรินทรวราราม หรือวัดภูพร้าว ซึ่งเบื้องหน้าเป็นเทวรูปเจ้าปู่ศรีสุทโธนาคราช ถัดไปเป็นรัฐจักรพรรดิคูหา ชื่อว่าถ้ำแก้วจักรพรรดิ ซึ่งประดิษฐานพระพุทธปฏิมาองค์สำคัญ คือสมเด็จพระมหาสุวรรณจักรพรรดิ ปางเปิดโลก ขนาดความสูง สี่ เมตร หุ้มด้วยทองคำบริสุทธิ์ เป็นพระประธานในอุทยานนาควัตร ทั้งนี้อุทยานนาควัตรอุบลราชธานีเปิดให้ประชาชนและผู้มีจิตศรัทธา ได้เข้าสักการะฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ภายในประดิษฐานองค์เจ้าปู่ศรีสุทโธเรืองแสง หนึ่งเดียวในไทย เจ้าย่าศรีประทุมมา และองค์สมเด็จพระมหาจักรพรรดิที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน พร้อมชมถ้ำนาคาจักรพรรดิ ไหว้พระเสริมดวง นมัสการพระบรมสารีริกธาตุเก้าประเทศ พร้อมดูอาณาจักรของโบราณ
ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เลขที่ท่านเห็นก็คือเจ็ดแปด หกหนึ่งสอง เจ็ดแปดหกหนึ่งสองขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ นี่คือประทัด นะครับของไอ้ไข่นะครับ ขอให้ทุกท่าน เกิดแต่สิ่งที่เป็นมงคลและดีๆ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะครับ ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ผมคิดว่า วันที่ สิบหก นี้ต้องมีเลขเจ็ดให้ทุกคนเห็นนะครับ เด่นเจ็ดให้ทุกคนเห็นไม่ว่าจะเป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งหรือเลขท้ายรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับ คิดว่ามีเลขเจ็ดให้เห็น ผมขออนุญาตนะครับ ตรงนี้ไม่แนะนำให้ซื้อหวยใต้ดินนะครับ ต้องไปดูสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ท่านไปดูได้เลยครับ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลท่านจะปรากฏเห็นตรงนี้หรือเปล่า
นะครับ ได้อธิษฐานร่วมกับอาจารย์เติ้ลตะวันหมอดูเศรษฐีทุกคน
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีจัดงานราชภัฏอุบลก้าวไกล สู่ MICE University ที่หอประชุมไพรพยอมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์หทัยชนก นันทพานิช คณบดีคณะวิทยาศาสตร์ จัดงานราชภัฏอุบลราชธานีก้าวไกล สู่ MICE University บรรยากาศภายในงานมีการจัดนิทรรศการทั้ง แปด สาขาวิชาของคณะวิทยาศาสตร์ แสดงสินค้าหัตถกรรมพื้นบ้าน นวัตกรรมต่างๆที่น่าสนใจมาก โดยมีนักศึกษาและอาจารย์ให้ความสนใจเข้าเยี่ยมชมเป็นจำนวนมาก ซึ่งในการจัดงานอยู่ภายใต้มาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์หทัยชนก นันทพานิช คณบดีคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีกล่าวว่า งานราชภัฏอุบลก้าวไกลสู่ MICE University เป็นงานที่นำเสนอผลงานของนักศึกษา นักเรียน ผลงานวิจัยต่างๆ เป็นการประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัย ให้เป็นที่รู้จัก มีการจัดงานหมุนเวียนกันไปทั้ง สิบเอ็ด คณะ ซึ่งคณะวิทยาศาสตร์จัดขึ้นเป็นคณะแรก เป็นการประชาสัมพันธ์ทั้ง แปด หลักสูตร ประชาสัมพันธ์การบริการชุมชนที่ได้ออกไปส่งเสริม หรือยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชน จะมีการนำเสนอผลิตภัณฑ์ชุมชน มีสินค้าและงานวิจัยของอาจารย์ กิจกรรมที่น่าสนใจภายในงานอาทิ การนำเสนอการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อบอนสี การแสดงผลงานส่งเสริมให้ชุมชนเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกล้วยไม้แดงอุบล ซึ่งเป็นกล้วยไม้พื้นถิ่นของจังหวัดอุบลราชธานีเป็นต้น สำหรับกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมงานจะเป็นกลุ่มนักเรียนที่เข้ามาศึกษาหาข้อมูลเพื่อศึกษาต่อ ซึ่งขณะนี้ทางคณะวิทยาศาสตร์ได้เปิดรับสมัครนักเรียนนักศึกษารอบแรก จึงจัดงานเป็นลักษณะ Open House ให้นักเรียนได้รู้ว่าวิทยาศาสตร์ไม่ยาก และสนุกในการเรียน เรียนวิทยาศาสตร์จบแล้วทำงานได้และมีอาชีพ
ก็คือเป็นงานที่จะทำอะไรก็ได้ที่จะเชิญชวนให้บุคคลไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้ามาดูมหาวิทยาลัยของเราว่ามีอะไรมั่งแต่ละคณะมีกิจกรรมอะไรมั่งมีมีผลงานวิจัยหรือที่จะทำอะไรที่จะพาสัมพันธ์เป็นการ ประชาสัมพันธ์ที่สร้างสรรค์ให้กับองค์กรของเราก็คือมหาลัยนะคะมีทั้งหมดสิบเอ็ดคณะคณะละสิบวันนะคะคณะวิทยาศาสตร์เป็นคณะแรกที่เริ่มที่เริ่มจัดงานไม้ขึ้นมาก็คือเราเริ่มตั้งแต่วันที่หกคณะวิทยาศาสตร์ก็จะสิ้นสุดที่วันที่สิบห้าต่อจากวิทยาศาสตร์ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์เพราะฉะนั้นในงานไม้ University เนี่ยเป็นการที่เราประชาสัมพันธ์หลักสูตรของของคณะวิทยาศาสตร์ทั้งหมดแปดหลักสูตรประชาสัมพันธ์การบริการวิชาการของชุมชนเราที่เราออกไปทำอะไรมั่งไปส่งเสริมยกยกระดับของคุณภาพชีวิตของของชุมชนยังไงเพราะว่าเราเป็นมหาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นนะคะเราก็เลยได้จัดนิทรรศการเพื่อเผยแพร่ให้รู้ว่าเราบริการชุมชนยังไงเราช่วยเราช่วยให้สังคมมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นยังไงก็จะมีผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มานำเสนออยู่ตรงนี้มี product ของเราแล้วก็มีงานวิจัยของอาจารย์ถ้าเป็นชีวะก็จะมีกิจกรรมเด่นๆก็คือการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อตอนนี้ที่กำลังฮิตก็คือ บอนสีอะค่ะที่แพงๆเขาก็เพาะเลี้ยงอยู่แล้วก็อันนึงที่เราไปส่งเสริมให้ชุมชนคือการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกล้วยไม้แดงอุบลที่ซึ่งกล้วยไม้แดงอุบลเนี่ยเป็นกล้วยไม้พื้นถิ่นของจังหวัดอุบลเราทั้งอนุรักษ์แล้วก็ส่งเสริมเพื่อการค้าอยู่ที่แก่งเคงกุดข้าวปุ้นอย่างเงี้ยค่ะเป้าหมายของอธิการเนี่ยจริงๆคืออยากจะให้ให้คนรู้จักมหาลัยมากขึ้นแต่พอดีว่าประจวบเหมาะกับคณะวิทย์ช่วงนี้เป็นช่วงช่วงรับนักศึกษารอบแรก ทีแคสรอบแรกค่ะเราก็เลยทำลักษณะของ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 ไม้ของคณะวิทยาศาสตร์นี่เป็นลักษณะของ Open House Open House คือเปิดเปิดให้นักนักเรียนนักจุดมุ่งหมายของเราตอนนี้ถ้าสำคัญของคณะวิทย์จะเป็นนักศึกษาม.ปลายให้เขาเข้ามารู้ว่าเรียนวิทยาศาสตร์มันไม่ได้ยากมันสนุกเราสามารถสนุกไปกับวิทยาศาสตร์แล้วเรียนวิทยาศาสตร์เข้าไปแล้วจบจบแล้วทำงานได้สร้างอาชีพได้อย่างเงี้ยค่ะเพราะนั้นจุดเด่นของเราคือจะให้นักเรียนเข้ามาแล้วมีความมั่นใจว่าถ้ามาเรียนกับเราแล้วสามารถทำงานและมีอาชีพได้อย่างเงี้ยค่ะประกอบอาชีพได้หางานได้
ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ ราคาทองทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท ขายออก สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาท สี่สิบสี่ สตางค์ ขายออก สองหมื่นเก้าพันสามร้อย บาท ขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเทรดเดอร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ราคาน้ำมันดีเซล ยี่สิบเก้า บาท เจ็ดสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ สามสิบเอ็ด บาท สี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด สามสิบสอง บาท ยี่สิบแปด สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สามสิบสอง บาท ห้าสิบห้า สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาหนึ่งนาที ปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันเต็มแรงวันนี้มีข้อมูลดีๆสำหรับเกษตรกรที่ปลูกข้าวและปลูกอ้อยมาฝากกันค่ะ ปุ๋ยขยันเต็มแรงปุ๋ยตรามงกุฎ สิบแปด แปด แปด ค่ะสำหรับข้าวอ้อยนะคะ และ สิบแปด แปด แปด บวก ซี เอส ค่ะสำหรับยางปาล์มให้ใบเขียวเร็วเขียวทนเขียวนานสม่ำเสมอทุกใบได้มาตรฐานลำต้นโตไวสูงใหญ่แข็งแรงทนทานล้มได้ยากภูมิต้านทานเยี่ยมค่ะบำรุงให้ดินดีรากแข็งแรงละลายน้ำดีพืชดูดซึมง่าย สูตรเด็ดตอบโจทย์เกษตรกรไทยทุกคนนะคะมาพร้อมกับคู่หูอเนกประสงค์เต็มแรงไม่แพ้กันใช้ง่ายใช้ง่ายค่ะใช้ได้ดีตั้งแต่ปลูกยันเก็บเกี่ยวนะคะปุ๋ยขยันเต็มแรงปุ๋ยตรามงกุฎค่ะหาซื้อได้แล้วนะคะที่ร้านขายปุ๋ยยอดนิยมค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจอุบล VR Cable ที วี และเพจข่าวอุบลราชธานีโสภณเคเบิลทีวีค่ะ รวมไปถึงช่อง สี่สิบห้า สี่ แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้ม สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ